เอาใหม่หนึ่ง หนึ่งเอามา เอาดิเอาดิเนื้อเนื้อ จับมือจับมือ
สบายได้อยู่ที่ไหน
สอง พ่อมีมายากลใหม่ มาเล่นให้ดู
อะไรอ่ะพ่อ
หนึ่ง สอง สาม
เฮ้ยพ่อทำได้ไงขอดูหน่อย เต็มเต็ม
อยู่นี่ อ่ะ
เฮ้ยพ่อต้องเอาช้อนใหญ่มันต้องได้ใหญ่แน่นอน ตามกันได้ อร่อย
อุ้ย โอ้ย
พ่อถึงเลย ไม่ ทำแบบนั้น นี่ แบบนั้นนี่ แล้วพ่อ ออกเร็วๆออกสิออกออกออกเร็วๆออก ออกออกสีบอกให้ออกออกสีเร็วๆออกมา
อะไรกัน ทำไมไม่เดินอ้อมไป พี่ตองทำอะไรอ่ะลูก
ไข่น็อตจะสิพวกมันไข่ไม่ออกอะไข่หน่อย
โอ้โถมาแค่นี้อ๋อช่างเก่าเคยทำซ่อมจักรยานเก่าดูดีนะก็ขันแบบนี้ไงเห็นไหมเนี่ย ไม่เห็นยากเลยเห็นไหมเนี่ย พอขันออกเสร็จเราก็หมุนออก เนี่ยแค่นี้เอง ง่ายๆ เห็นไหม เอาไปเล่นโอเค ไปขึ้นเล่นเลย โอเค
เฮ้ยพ่อทำไมขวดน้ำมันเป็นอย่างเงี้ย
ฮะ
ขวดน้ำมันเป็นอย่างเงี้ย เจออะ
เอาเขาดีไซน์แบบใหม่ไงไม่เคยเห็นเหรอ
เคยอะพ่อมันกินยังไงอะ
ก็นี่ไงเขาเอียงคอแบบนี้ไงเห็นไหมเนี่ย
อ๋อ
เลือกกินมันนี่ไง
อ๋อ
เข้าใจยังโอ้โหไม่เข้าใจดีไซน์เลยรุ่นใหม่
เอ้าพ่อแล้วรุ่นนี้กินยังไงอะ
เอา อ๋อ ถือก่อน ก็หดหัวแบบนี้ไงหดหัวแบบนี้ไง ก็นี่ไง
อ๋อเข้าใจแล้ว
งงต้องนาน
งงตั้งนาน